เกาคอให้ โอ้ ครับ สวัสดีครับนะ อยู่ดีก็อยากให้เกาคอให้ครับนะ มาหาถึงหม่องครับนะ จิกดังๆ นี่ อยู่นี่ครับนะ รถสิล้มว่า เอ้ย คัดมันได้ รถสิล้ม คันครับนะ มีแมงมีหยังมาจ่อเพิ่น พอแล้ว หาเล็มหญ้าไป ไป พอแล้ว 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 บอกพอแล้วครับนะ แต่บ่พอครับนะ เห็บบ่ครับ เก็บเห็บออกให้มา พอแล้ว พอแล้ว ลงน้ำอะ กินในน้ำครับนะ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้มันคันๆ ครับนะ แมงเจาะ นี่ก็กินนมมาฝั่งนั้น เอาละ เอาละ ไป ไป บ่ยอมครับนี่ คันจังหวะสิให้มานี่ บ่ยอม เป็นจังซี่ครับนะ <laughs> ตั้งกล้องบ่ได้ ถ่ายไกลๆ เลยนะ โฮม สาวท้องแรกครับ ท้องซ่าครับ น่าจะราวๆ 4 ปีครับ ท้องนะ ตกไป 4 ปีครับเนี่ย เอาละบุญโฮมเฮา 4 ปี นี่ก็กินนมครับนะ รถสิล้ม รถสิล้ม เสียงงัวผู้ใดทางพุ้น พ่อเตี้ยบ่ครับ แม่นครับ โอ้ พอดีเลย พอ พอ รถสิล้ม เสียงพ่อเตี้ยมาครับนะ มื้อนี้ก็มาทีมงานแล้วครับ แล่นมาเลยพุ้น อยู่ไกลนะ นี่ก็สิมาเพื่อแต่รถพุ้น แล่นมาแล้วพุ้น พุ้น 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 <laughs> ของแท้แล้ว โอ้ ทางนี้ครับ อาการครับ คัดจมูกทันทีครับ หมูมา คัดจมูกทันทีครับ ออกไปนะ มันใกล้คน เอา นี่เบิ่งแซวๆ เลยนี่ นี่ก็แม่น เอ้า พุ้น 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 อาการ ฮะ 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 เป็นหวัดคัดจมูกทันทีพ้อกันครับ เอา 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 เอาเบิ่ง เอา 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 โอ้ นี่ พ่อทราย เอา เอ้ย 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 <laughs> เอา สกายแล็บ เออ คักๆ เนี่ย ไอ้เหมย ไอ้เหมย อันนี้มาทางใดอีกวะนี่ เห็นคนบ่นี่ อ้าว เห็นคนบ่นี่ เห็นคนบ่นี่ <laughs> เอ้ย ออกโทรทัศน์เสีย เอ้า โอ้ย วันละตอนนี้ เอ้า สวัสดีครับ โอ้ นายตระกูลเรา ทำไมครับ เป็นเด็กเลี้ยงวัวแล้ว เอ้ย มันแม่นบ่หัวหน้า ฮะ ลางานมาบ่ คือจั่งใด มาเลี้ยงงัว เข้าท่าเด้ล่ะหัวหน้า นี่ละ มันสิ แนวมันสิ ทางสิมี เห็นบ่นี่ คัมแบ็คเขาพาเลี้ยง มื้อละวัน <laughs> จั่งซั่นละมันจั่งแม่น จักหน่อยก็ขายแต่งเมียหั่นตั๊ว ไปไปไป บ่กลับแล้ว บ่กลับบ่ กลับบ่ มาเร็ว มาเร็ว เอ้า เฮ้ย ยังไง มาเร็ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว เฮ้ย น้ำแดงครับ แล่นไปนำหมู่พุ้น เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ไหม อุ้ย เอ้ย ไปพุ้น เอาไปแล้วพุ้น ไปครับ หมู่มาแล้วครับ เฮ้ย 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 ไปดิ ไปดิ เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปดู เฮ้ย ทีเด็ดอยู่นี่ ทีเด็ดอยู่นี่ ไปบ่ทัน คู่เอกว่านั่น เฮ้ย คู่เอกเวทีราชดำเนิน อันนี้เวทีลำน้ำเตย จัดว่ากันนะ โอ้ยครับ เอาละครับ เอาละครับ ทักทายกันก่อน เอา ว่าจังได๋ เอา หนึ่ง สอง สาม เอา เอ้ย ว่าจังได๋ เอา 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 โอ้ย คู่เอกเฮาเรียบร้อยแล้วครับ จบครับ แผนกตามครับ เอา ไปแล้วบาดนี้ <laughs> เอ้ย สิพากย์กะย้านเพิ่นว่าครับนะ ปกตินี่ต้องพากย์กีฬามัน เฮาสิจัดพากย์เป็นเวทีมวยอย่างดี แต่นี่พอดีมีปัญหานิดนึงครับ ย้านติด เพิ่นว่าบ่เหมาะสมอีหยังสิไป ก็เลยงดไว้ก่อนครับนะ เบิ่งภาพเลย บ่ได้พากย์ ภาพมันๆ กีฬามันๆ เลยครับนะ เฮ้ย เฮ้ย ภาพทีเด็ดเฮา เวลาก็อยู่ราวๆ 5 โมงหน่อยๆ ครับนะ 5 โมงเย็น 5 โมงแลง นี่ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำเตยครับนะ ไปพอดี กูลครับนะ ไปทำงานเมืองหลวง ก็กลับมาไปเฮ็ดงานมาแล้ว มาเลี้ยงงัวดีกว่าครับนะ เลี้ยงงัวเข้าท่าอยู่ครับนะ ทนแดดทนฝนนะครับนะ เอ้ย โอ้ย รถคือหลายบัดนี้ มื้อนี้วันหยัง <laughs> วันพฤหัสบ่ครับ ตลาดนัดครับ พ่อเตี้ยครับนะ มาทันทีมงานวัยรุ่นครับ ฮะ เกี่ยวหยัง โอ้ มันดีดออกนะ นำหาขาตั้งครับ เกี่ยวขาตั้งหายครับว่าซั่น ของพ่อเตี้ยครับ เลยบ่ได้มานำหมู่ครับ จ้า วันนี้อาจจะมีรถหนาแน่นนะครับนะ เป็นวันพฤหัสตลาดนัดนะครับนะ ส่วนมากก็ตลาดนัดก็จันทร์กับพฤหัสนะครับเนาะ ที่ทางบ้านลำเพินทางรัตนะครับ ข้ามฟากมานะครับนะ ข้ามฟากมาร้อยเอ็ดนะครับ มาทุ่งกุลานี่ มาบ้านยางเตยเฮานี่เนาะ ที่SanMinifarmอยู่นะครับนะ มาจ่ายตลาดนะครับนะ ก็ถือว่าอยู่หน้าโรงเรียนนะครับนะ ถือว่าตลาดวันจันทร์จะของหลายครับ วันพฤหัสก็สูสีครับนะ เดี๋ยวนี้เป็นตลาดนัดสัญจร เป็นประจำ มื้อประจำนะฮะ วันพฤหัสกับวันจันทร์นะ วันจันทร์เป็นหลักนะ ส่วนวันอาทิตย์ตรงศาลาหมู่ 6 ก็ยกเลิกไปแล้วนะครับนะ ก็คือบ่ค่อยมีคนมานะครับนะ มันจะเน้นสองมื้อแล้ว จะเป็นมื้อใหม่ก็เป็นทางบ้านอื่นนะครับนะ มันมีหลายบ้านนะครับ สลับกันไปครับนะ แต่ว่าเส้นนี้ทางถนนก็ดีขึ้นนะครับ ลาดยางลาดหยังเรียบร้อย เฮ็ดให้เพิ่นสะดวกครับ มา เมื่อกี้ก็มีทักทายกันหลายคอกอยู่ครับนะ ของ SanMinifarm มาทักทายนำเขาอยู่ แต่ว่าบ่อยากให้ปานใด บ่ค่อยสู้นะ แต่แม่ทวีทรัพย์ก็บ่ปานใด เพิ่นท้องน่าจะแก่แน่แล้วครับนะ 6 เดือน 7 เดือนแล้วมั้งครับนะ ประมาณครับนะ ถ้าตามที่เห็นเพิ่นก็สมประมาณ น่าจะกุมภาหรือเปล่าครับ กุมภาหรือมกราครับนะ ถ้าว่านี่ แม่บุญโฮมนี่ 6 กุมภาหรือเปล่า 6 มีนา กลับไปกลับมาจำบ่ได้ครับนะ ทวีทรัพย์กับบุญโฮมนะครับ นี่ผสมปลานะครับนะ ส่วนแม่อึ่งเผากับปลากันครับนะ ลาลาครับ แต่ที่อื่นบ่เห็นครับ ตัวอื่นบ่เห็นนะครับ ตัวจังทอฝันก็บ่เห็น แต่เบิ่งทรงเพิ่นคือเป็นตาเบิ่งขึ้นนะครับ สิลายโตขึ้น หรือว่าเพิ่นจะท้องก็บ่จักครับนะ แต่เห็นผสมก็มีแต่ต้าวผสมให้ครับ จักสิได้บ่ได้ ต้าวเพิ่นก็เพิ่งจะผสมเป็นนะครับนะ ก็แล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับนะ ปล่อยไปแล้วเพราะว่าบ่อยากให้ เฮ้ย อยู่ในคอกเพิ่นมาผสมกันนะครับ เอ้า พุ้นครับ เพิ่นมาลกกาครับ เห็นบ่ครับ พุ้น ทำไมก่อนหรือเปล่า ลกกาจ้าง ลกหว่านลกกานะ ไปจามไปดำนะครับนะ พุ้น อยู่พุ้นไกลๆนะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสามเขาเฮ็ดนานะครับนะ ฝนฟ้าก็อาจจะร้อนๆหนาวๆครับนะ ฝนตกแหน่บ่ตกแหน่ อากาศร้อนครับ หว่านข้าวบ่ค่อยเกิดครับ ยังอยู่บ้านก็หว่านสามรอบแล้วครับนะ รอบที่สามคือเมื่อวานนะครับ แต่สิเกิดบ่เกิดก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ ถ้าเป็นนาดำบ่มีปัญหานะครับนะ แต่นาดำก็ต้องค่าใช้จ่ายครับนะ คือว่าจ้างคนดำต้นหยัง อาจจะวุ่นวายแหน่ครับนะ <sighs> นะครับ สระน้ำลกง่ายครับนะ เอา คลิปนี้พอส่ำนี้นะครับ เข้าไปในเขตหมู่บ้านแล้วนะ คำฮอดหัวนาแล้วทางนี้เนาะครับเนาะ ก็จะเข้าบ้านเข้าซองกันแล้ว พบกันส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ